สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหว Canva กันครับ Canva ได้เปิดตัว CANVA เอ ไอ ขึ้นมาใหม่ ทำให้มีฟีเจอร์น่าสนใจหลายตัวเลยครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน หรือไม่รู้ว่าจะต้องเปิดใช้งานอย่างไร ตามเรามาได้เลยครับ เดี๋ยวจะพาเปิดใช้งานกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วไปที่หน้าแรก จะเจอแถบสีส้มแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ คลิก ห้า ครั้งนะครับ จะเป็นการเปิดใช้งาน CANVA เอ ไอ และฟีเจอร์อื่นๆนะครับ คลิกเสร็จแล้วจะขึ้นหน้านี้นะครับ จะบอกว่าเราเป็นคนที่เท่าไหร่ที่เปิดใช้ เราคลิกปุ่มไปต่อกันเลยครับ จากนั้นรอสักครู่หรือกดข้ามได้เลยครับ แค่นี้เราก็จะใช้งาน CANVA เอ ไอ ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า CANVA เอ ไอ ทำอะไรได้บ้าง กดเข้าไปตรง CANVA เอ ไอ เลยครับ มาดูกันว่ามีอะไรให้เราเล่นกันบ้าง ในส่วนของ CANVA เอ ไอ นะครับ ก็จะมีโค้ดในการสร้างเกม หรือสร้างเว็บเพจได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆ ลองไปเล่นดูแต่ละส่วน แล้วมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ